เนื้อเซรั่มเขาก็จะเหมือนกันทุกสูตรเลยนะคะทุกคนแต่น้องซื้อเพิ่มสัก
ถึงแล้วอุดรธานีสวยมากค่ะทุกคน <laughs> โชเฟอร์
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา VR Channel นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะพี่วีมีภารกิจที่ต้องเดินทางไกล และภารกิจที่เราไปในครั้งนี้นะคะ ก็คงจะไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากมาย ก็คงจะแต่งหน้าแบบสุภาพนั่นเองนะคะ พี่วีก็เลยจะเน้นเป็นบำรุงนั่นเองนะคะ และบำรุงที่พี่วีเตรียมได้ในตอนนี้ก็คือ บำรุงที่หาซื้อได้ง่ายๆที่ 7-Eleven ข้างบ้านเลยนะคะ และของที่พี่วีเตรียมมาในวันนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือ ระงับกลิ่นเต่าเหยียบโลกนะคะ แป้งฝุ่นศรีจันทร์นะคะเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนั่น ABB นะคะ
ของนามิ
นะคะที่พี่วีเตรียมไปตัวนี้เขาจะควบคุมความมันแล้วก็มี SPF 30 PA 2บวกด้วยนะคะอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือดินสอเขียนคิ้วของ BSC นะคะทุกคนสีพี่วีได้มาก็คือ เบอร์ N2 นะคะ จะเป็นน้ำตาล เข้ม และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ แดดแรงมาก L'Oreal UV Perfect จะทำให้ผิวเราออร่าทันทีที่ทานะคะจะมี SPF 50 PA 4บวกเลยนะคะ เหมาะกับสภาพอากาศตอนนี้เลยนะคะทุกคน ตัวต่อมาก็จะเป็นสมุตโตอะโลเวล่านะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวเราเด้งดึงเต่งตึงนะคะสำหรับคนที่ผิวขาดน้ำค่ะที่พี่วีนำเสนอมายกให้เป็นนางเอกในการฟื้นฟูผิวเร่งด่วนของพี่วีในภารกิจนี้นะคะ ก็คือ Ustar Peptide Booster Shot Ampoule นะเขาเป็นหัวเชื้อเซรั่มเข้มข้น มีพลังแอมพูเข้มข้นถึง 3 เท่าเลยช็อตเดียวผิวเป๊ะรู้สึกกระชับนะคะ ซึ่งในซองหนึ่งเขาจะมีด้วยกัน 3 หลอด 3 สูตรเลยนะคะ แล้วแต่ละหลอดเขาก็จะมีปริมาณ 1 กรัมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ซึ่งในซองหนึ่งเขาก็จะมีทั้งหมด 3 หลอด 3 สูตรเลยนะคะ สูตรแรกหลอดสีเขียวคือ Retinol A เป็นสูตรที่ช่วยให้ผิวดูยืดหยุ่น แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ หลอดที่ 2 สีฟ้าก็คือสูตร Polish สูตรนี้จะช่วยให้ผิวดูกระชับเรียบเนียนนั่นเองนะคะ มาสูตรสุดท้ายหลอดสีม่วงนะคะ ก็คือสูตรเพปไทด์ช่วยผิวดูอ่อนเยาว์สดใสนะคะ ตัวนี้ ซึ่งหลอดเขานะคะ ก็จะแลดูเหมือนหลอดยาเวลาหมอฉีดยาให้เราเนาะสมัยเด็กๆอะ่ะ หมอจะหยิบมาแล้วก็ใช้มือดิดเปาะอย่างนี้ก็จะหักไปเลย เช่นกันค่ะวิธีใช้ของเขาก็จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะทุกคน และทั้ง 3 สูตรเขานะคะ ก็จะผสานคอลลาเจนเพปไทด์เข้มข้น และสารสกัดจากธรรมชาติอีกกว่า 15 ชนิดนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวเราทำให้ผิวเราอิ่มฟูดูเปล่งปลั่งดูสดใส กระชับเรียบเนียนและดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ ขั้นตอนวิธีการใช้นะคะ ง่ายมากเลยก็อย่างที่พี่วีบอกนะคะ ใช้เหมือนกับ หลอดยาที่หมอเคยใช้ฉีดเป็นเหมือนวัคซีนที่ฉีดให้เราสมัยเด็กนั่นเลยนะคะ ที่คุณหมอเขาแบบว่าใช้มือดีดเปาะก็หักไปเลยนะคะ ก็ หักแบบนี้เลย และหลอดหนึ่งนะคะพี่วีแนะนำให้ใช้ ให้หมดภายใน1วันนะคะ ก็คือใช้เช้าเย็นได้เลย ถ้าเราเปิดไว้หลายวันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพของเขาลดลงนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ทีละหลอดนะคะทุกคน หรือว่าใครจะใช้หลอดหนึ่งครั้งเดียวหมดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่วีจะมาเปิดให้ดูทั้ง3สูตรเลยนะคะ เราจะได้เปรียบเทียบเนื้อกันว่าเนื้อเขาแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะ สีม่วง เปิดเรียบร้อยทั้ง3สูตรแล้วนะคะทุกคน สูตรนี้ขวดสีเขียวนะคะ ก็คือ Retinol A สูตรนี้จะช่วยให้ผิวดูยืดหยุ่น แล้วก็ริ้วรอยดูลดเลือน เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มใสๆนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นหัวเซรั่มเข้มข้นอยู่แล้วนะคะทุกคน เนื้อก็จะใสๆแบบนี้เลยนะคะ 2 หลอดสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร Poreless นะคะ จะช่วยให้ผิวดูกระชับเรียบเนียน เนื้อก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เป็นเนื้อเซรั่มใสๆเหมือนกันเลยนะคะทุกคน จากนั้นมาต่อด้วยสูตรสุดท้ายค่ะ สูตรที่3ก็คือเพปไทด์ซึ่งสูตรนี้จะช่วยให้ผิวดู สดใสดูอ่อนเยาว์นั่นเองนะคะ เนื้อเซรั่มเขาก็จะเหมือนกันทุกสูตรเลยนะคะทุกคน มาแล้วเดี๋ยววันนี้พี่วีก็จะลงบำรุงไปเลยนะคะ เพราะว่าพี่วีอาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ รอน้องมารับแล้วก็จะลงบำรุงแล้วก็ลงกันแดดไปเลยนะคะ วันนี้พี่วีก็จะไม่แต่งหน้านั่นเองนะคะ มีกลิ่นอ่อนๆเลยนะคะ ซึมไวมากค่ะทุกคนพอลงไปรู้สึกหน้านุ่มขึ้นมาเลยนะคะ ทาคอด้วยนะคะ และที่สำคัญคือเขาสามารถใช้ร่วมกับสกินแคร์ตัวอื่นของเราด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้พี่วีก็จะลงสมูทโตอะโลเวล่านะคะ ซึ่งเป็นอะโลเวล่า 99.5% นะคะ ตัวนี้จะเป็นอะโลเวล่าผสมกับเมือกหอยทากนะคะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาดน้ำเจอแดดแรงๆมา ตัวนี้ก็จะเหมาะมาก จากนั้นค่ะพี่วีก็จะตามด้วย L'Oreal UV Perfect ช่วยผิวออร่าทันทีที่ทานะเขาจะมี SPF 50 PA 4 บวกเลยนะคะ เหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราในตอนนี้มากๆ และกันแดดตัวนี้เขาก็จะช่วยให้เราแต่งหน้าได้สวยเป๊ะด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้พี่วีจะไม่แต่งหน้านะคะ พอไปถึงบ้านนะคะ พี่วีก็จะได้อาบน้ำล้างหน้าได้เลยไม่ต้องมา cleansing makeup เพราะว่า ไปถึงก็คงจะมืดดึกแล้วเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ตัวนี้เขาจะเกลี่ยง่ายนะคะทุกคน การทากันแดดก็คือไม่ต้องทาหนามากนะคะ แต่ว่าต้องทาให้ทั่วนั่นเองนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเนื้อเขาจะขาวเกินไป พอเราเกลี่ยไปสักพักเขาจะเซ็ตเข้ากับผิวเราได้พอดีนะคะ จะไม่ขาวไม่วอกนะคะ ก็น้องสาวไลน์มาแล้วนะคะ ทุกคนมาถึงเรียบร้อยรออยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวพี่วีก็จะเตรียมตัวขนกระเป๋าลงไปเจอน้องข้างล่างเลยนะคะ เพราะว่าน้องจะไม่ขึ้นมารับข้างบนแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ารีบเนาะถ้าขึ้นมาก็จะยาว ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการบำรุงฟื้นฟูผิวเร่งด่วนนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะเป็น หัวเชื้อเซรั่มเข้มข้นเลยนะคะ เหมาะสำหรับผิวที่อ่อนล้าร่วงโรยนะคะ แล้วก็พักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ และอีกอย่างตัวนี้เขาสามารถทารอบดวงตาได้ด้วยนะคะ ทุกคนว่าใครอยากลองดูนะคะ เขาก็จะมีขายที่ 7-Eleven Shopee Lazada หรือว่าในเพจ Facebook ของ Ustar ได้เลยนะคะ 3 หลอด 3 สูตรนี้ในราคา 59 บาท วันนี้พี่พี่ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาชมกัน วันนี้พี่พี่ก็เตรียมตัวเดินทางแล้วนะคะ เกิดมาสวยอะนะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอนะ
ก็จะนำเส้นบางไงนะ ไปสระบุรีโคราชขอนแก่นอุดรธานี จุดหมายปลายทางก็คืออุดรธานีนะคะ โชเฟอร์สาวสวยของเรา อุดร เราเป็นคนจังหวัดอุดร แต่ว่าสุดเขตจังหวัดอุดรเขาเรียกอะไรอ่ะ คน เขาเรียกชายแดน คนชายแดน <laughs> เสบียงเต็มค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ ไม่มีหิวจ้าทริปนี้ไม่มีหิวนะจ๊ะ โอ้ยสาธุ โอ้ องค์ใหญ่มาก ราชสีมาใช่ไหม ถึงแล้วอุดรธานีสวยมากค่ะทุกคน <laughs> เอ้ยโชเฟอร์
รถมาราธอนจริงๆทุกคน12 ชั่วโมงโชเฟอร์งอมเลย